สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับ KruNok อีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 12 การบวกที่ผลบวกไม่เกินร้อย วันนี้เราจะมาทบทวนการบวกที่ผลบวกไม่เกิน 20 กันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเรามาทราบตัวชี้วัดและจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนเลยนะคะ ตัวชี้วัดค 1.1 ป 1/4 หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกินร้อยและศูนย์ส่วนจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนจะสามารถอธิบายการหาผลบวกของจำนวน2จำนวนที่ผลบวกไม่เกิน 20 ได้ และนักเรียนสามารถหาผลบวกของจำนวน2จำนวนที่ผลบวกไม่เกิน 20 ได้นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทบทวนเรื่องการบวกจำนวนที่ผลบวกไม่เกิน 20 พร้อมๆกันเลย ไปกันเลยนะคะ
ทบทวนการบวกและการลบ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสนุกสนานกับการบวกและการลบกันค่ะ ใช่แล้วค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องการบวกและการลบจำนวนที่มีผลลัพธ์และตัวตั้งไม่เกิน 20 กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาฝึกหาคำตอบทั้งโจทย์การบวก และโจทย์การลบกันอย่างจริงจังค่ะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลยค่ะ เพื่อนๆยังจำได้ไหมคะ ว่าเราเริ่มเรียนรู้การบวกเลขกันไปตั้งแต่ การบวกจำนวนหนึ่งหลัก2จำนวน ซึ่งสามารถใช้วิธีการที่หลากหลาย เริ่มตั้งแต่ วิธีการบวกโดยการนับต่อ โดยนับต่อจากจำนวนที่มากกว่าไปเท่ากับจำนวนที่บวกเพิ่ม เช่น8บวก4เรานับจาก8ไปอีก4คือ9 10 11และ12ค่ะ ดังนั้น8บวก4จึงเท่ากับ12นั่นเองค่ะ อีกวิธีการหนึ่งก็คือการบวกโดยวิธีการบวกให้ครบ10โดยเราจะบวกจำนวนให้ครบ10ก่อน1จำนวน จากนั้นนำ10ที่ได้ไปบวกกับจำนวนที่เหลือค่ะ เช่น9บวก3เท่ากับ10บวก2เท่ากับ12ดังนั้น9บวก3จึงเท่ากับ12นั่นเองค่ะ วิธีการบวกโดยการบวกให้ครบ10นี้ยังสามารถนำมาใช้ในการหาผลบวกของการบวกจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักได้ด้วยเช่นกันค่ะ เช่น12บวก6เราจะได้12บวก6เท่ากับ10บวก2บวก6จำได้ใช่ไหมคะว่าเราจะนำจำนวนที่มี2หลักมาเขียนในรูปกระจายค่ะ จากนั้นก็นำจำนวนที่เกิน10ไปบวกกับตัวบวกที่มี1หลักจะได้เป็น10บวก8ซึ่งเท่ากับ18ได้เป็นคำตอบ12บวก6เท่ากับ18นั่นเองค่ะ นอกจากนี้เรายังได้เรียนการบวกจำนวนที่มากกว่า2จำนวนด้วยนะคะ ได้แก่ การบวกจำนวน3จำนวน เช่น7บวก3บวก5วิธีการในการหาคำตอบของการบวกจำนวน3จำนวนก็คือให้บวกจำนวน2จำนวนก่อน โดยหากมีจำนวนที่สามารถบวกกันได้ครบ10ก็ให้บวก2จำนวนนั้นก่อนค่ะ ในข้อนี้เราจึงนำ7มาบวกกับ3ก่อน จะได้ผลบวกเท่ากับ10แล้วจึงนำ10มาบวกกับจำนวนที่เหลืออยู่1จำนวน คือ5ได้เป็น10บวก5เท่ากับ15ดังนั้น7บวก3บวก5เท่ากับ15นั่นเองค่ะ หรือจะเป็นการบวกจำนวน4จำนวนก็มีหลักการใกล้เคียงกัน คือจับคู่จำนวน2จำนวนเพื่อหาผลบวกก่อน จากนั้นจึงนำผลบวกที่ได้ในแต่ละคู่มาบวกกันค่ะ เช่น5บวก2บวก5บวก6เราจะเห็นว่า5กับ5รวมกันได้10ดังนั้นจึงจับคู่5บวก5และ2บวก6ได้เป็น10บวก8เท่ากับ18ดังนั้น5บวก2บวก5บวก6จึงเท่ากับ18นั่นเองค่ะ นี่ก็คือเรื่องการบวกที่เราได้เรียนรู้กันไปในบทเรียนนี้นะคะ ยังจำกันได้แม่นใช่ไหมล่ะ?
มาดูเรื่องการลบกันบ้างดีกว่าค่ะ ในบทเรียนนี้ เราได้รู้จักวิธีการลบจำนวนสองหลัก กับจำนวนหนึ่งหลัก โดยการเขียนจำนวนที่มีสองหลักในรูปกระจาย เช่น 15 ลบด้วย 4 เรานำ 15 มาเขียนในรูปกระจายได้เป็น 10 บวก 5 จากนั้นจึงนำจำนวนที่เกินจาก 10 มาลบกับตัวลบ ได้เป็น 10 บวก 5 ลบด้วย 4 เท่ากับ 10 บวก 1 เท่ากับ 11 ค่ะ เพื่อนๆยังจำกันได้ใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย
ทบทวนความรู้หลักที่เราเรียนรู้กันไปในบทเรียนนี้แล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาวัดความเก่งในการบวกและการลบตัวเลขด้วยแบบทดสอบสนุกๆกันแล้วล่ะ ใช่แล้ว
ถึงเวลาที่คนเก่งจะมาทดสอบฝีมือบวกลบเลขกันแล้วนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย 10 ลบด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่ 16 ลบด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่ 10 ลบด้วย 8 เท่ากับเท่าไหร่ 12 ลบด้วย 3 เท่ากับเท่าไหร่ 17 ลบด้วย 9 เท่ากับเท่าไหร่ 20 ลบด้วย 7 เท่ากับเท่าไหร่ 7 บวก 8 เท่ากับเท่าไหร่ 9บวก3เท่ากับเท่าไร 12บวก7เท่ากับเท่าไร 8บวก5เท่ากับเท่าไร
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
ก่อนจะหมดเวลา เราไปทำแบบฝึกหัดส่งท้ายการบวกการลบในบทเรียนนี้กันหน่อยนะคะน้องๆ จงเติมคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่ 1 9 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 2 7 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 3 3 บวก 8 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 4 2 บวก 8 บวก 8 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 5 9 บวก 4 บวก 6 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 6 4 บวก 5 บวก 6 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 7 6 บวก 8 บวก 2 บวก 1 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 8 10 ลบ 2 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 9 15 ลบ 3 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 10 17 ลบ 8 เท่ากับเท่าไหร่คะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกใช่ไหมล่ะ จะบวกหรือลบก็ตอบได้กันเร็วมากเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพื่อนๆต้องไม่ลืมฝึกฝนด้วยการหมั่นทำแบบฝึกหัดบวกและลบกันบ่อยๆนะคะ พลอยกับเพลินขอตัวไปทำแบบฝึกหัดกันก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดและทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ